วันนี้ก็บรรดาพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายมา มาเยี่ยมมาถวายทายทาน เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีงามที่เราจะได้ ฟังอรรถฟังธรรมสนทนาปราศัยข้ออรรถข้อธรรมที่เป็นข้อข้องใจตรงไหน ก็จะได้เข้าอกเข้าใจต่อกันไปนะ นี่พระเณรเรามีจำนวนมาก พระนี่แหละเป็นผู้ที่จะเป็นผู้นำของศาสนาเป็นต้นมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเรา มาก็เป็นสาวกสาวกก็ตั้งใจปฏิบัติจริงๆ บรรลุมรรคผลนิพพานจนกลายเป็นสาวกอรหันต์เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของ โลกทั้งหลายทั่วไปจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เพราะพระเป็นผู้นำ พระนั้นแหละเป็นสำคัญมากในทางศาสนาเพราะพระเป็น แนวหน้าเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานอย่างแท้จริง และปฏิบัติตนเต็มอรรถเต็มธรรมเต็มสติกำลังความสามารถของตนด้วยกัน ผลก็ปรากฏขึ้นดังครั้งพุทธกาลท่าน ครั้งพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันนี้ทำเป็นอากาลิโก ให้ผลเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกันหมดจึงเรียกว่าอากาลิโก ไม่มีการสถานที่เวลาเวลามาทำลายได้เลย ขอให้มีการปฏิบัติเถิดดังพระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทแก่พระอานนท์ ซึ่งไปทูลถามทูลขออาราธนาพระองค์ให้ทรงพระชนมายุอยู่เป็นเวลานาน พระองค์ก็บอกว่าเราได้เทศนาว่าการไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในตัวของเราถ้าพูดเป็นภาษาโลกเราก็เรียกว่ายังเหลือแต่กองกระดูกเท่านั้นแหละ ส่วนอรรถส่วนธรรมเราได้เทศนาว่าการไว้หมดไม่มีอะไรเหลือแล้ว จากนั้นมาก็รวมลงว่า พระธรรมและพระวินัยนั่นแหละ จะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายแทนเราตถาคตเมื่อเราผ่านไปแล้ว คือธรรมเหล่านี้เป็นสวากขาตธรรมที่ท่านตรัสไว้ชอบเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติตามเท่านั้นจะมีแง่หนักเบาแค่ไหนในการปฏิบัติของตนผลจะได้ขึ้นมาตามเหตุ นั่นแหละ นี่ท่านทรงประทาน พระโอวาทอันนี้ไว้คือมอบศาสดา ไว้กับศาสนธรรม คือพระธรรมและพระวินัย เป็นองค์แทนของศาสดา เป็นผู้ชี้แนะแนวทางแทนองค์ศาสดา เวลาท่านปรินิพพานไปแล้วเพราะฉะนั้นเราขอยึดหลักธรรมหลักวินัยเป็นหลักเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติในการระลึกถึงองค์ท่านภายในจิตใจของเรา อยู่ตลอดเวลาก็เท่ากับเราได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้า อยู่ตลอดเวลานั่นแหละพระพุทธเจ้าคือธรรมหลักวินัย ผู้ปฏิบัติใกล้ชิดติดพันกับหลักธรรมหลักวินัยอยู่ตลอดไปก็เท่ากับผู้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าตลอดไปและจะตักตวงอมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาล ไม่มีอะไรผิดแปลกกันนะ ครั้งพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันนี้ จะดำเนินไปตามอรรถธรรมที่ทรงแสดงไว้นี้ด้วยกันหมด มรรคผลนิพพานก็จะเกิดขึ้นจากการแสดง การเกิดขึ้นจากธรรมทั้งหลายที่เราได้ยินได้ฟังศึกษาปรารภกับธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่หัวใจของเรา แล้วให้หน้าตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ แต่เพราะอย่างยิ่งพระเรา ให้มุ่งหน้ามุ่งตาปฏิบัติอย่าสนใจกับกิจการงานอะไรในโลกสงสารเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเรามีแต่อรรถมีแต่ธรรมเต็มไปในความเคลื่อนไหวของเราออกมาจากใจใจก็เป็นธรรมเคลื่อนไหวออกมาจากใจก็เป็นธรรมเป็นวินัยตลอดไป มีหิริโอตตัปปะประจำตัวความสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรม อยู่ตลอดเวลาสังรวมตนอยู่เสมอ ปฏิบัติ ตัวให้ถูกต้องตามอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าส่วนพระวินัยนั้นเป็นรั้วกั้นสองภาคทางห้ามไม่ข้ามออกไป ใครข้าม พระวินัยออกไปเขาเรียกว่าออกนอกลู่นอกทางจะตกเหวตกบ่อโดยถ่ายเดียวเท่านั้น ไม่มีทางที่จะเจอมรรคผลนิพพานได้ผู้ปฏิบัติตามหลักพระวินัยสองภาคทางไม่ข้ามไม่เกินเดินตามธรรม ตามธรรมก็สติธรรมปัญญาธรรมวิริยธรรมขันติธรรมเหล่านี้เป็นต้นนี่คือธรรมเรียกว่าความภาคเพียรทางด้านจิตใจของเรา อยู่โดยเสมอเสมอด้วยสติเป็นเครื่องกำกับ แล้วก็เท่ากับ เรานี่ตามเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา และมรรคผลนิพพานก็อยู่กับตรงนี้ไม่อยู่ตรงไหนอย่าไปเข้าใจว่านิพพานอยู่ที่โน่นสวรรค์อยู่ที่นี่ อยู่ที่ผู้บำเพ็ญนี้แหละจะเป็นผู้เจอมรรคผลนิพพานเจอที่ผู้ปฏิบัติคือจิตของเรานี่แหละ ซักฟอกไปโดยลำดับควรจะทำขั้นใด มรรคผลนิพพานจะเป็นขึ้นมาโดยลำดับลำดาภายในจิตใจของเราให้พากันหน้าตั้งพากันตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ พระฝ่ายปฏิบัติของเรานี่แหละเป็นฝ่ายที่ไว้ใจได้ทุกวันนี้เราไม่ได้ยกได้ยอได้เหยียบสถานที่ใดบุคคลผู้ใด เราพูดตามหลัก ของศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างไรสุปฏิปันโนก็คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตรงตามหลักธรรมหลักวินัยอุชุตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่โลกามิตรใดๆเข้ามา ยุแย่หรือหลอกลวงต่างๆไม่หวั่นไม่ไหว ญาณปฏิปันโนก็ปฏิบัติเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลายมีมรรคผลนิพพานเป็นสำคัญ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติสมควร น่ากราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจแก่โลกสงสารใครได้มองเห็นพระเจ้าประสงค์ผู้ปฏิบัติด้วยธรรมสองสามข้อนี้แล้วจะเป็นผู้ร่มเย็นภายในจิตใจ นี่แหละอย่างนั้นไปท่านก็ว่าเอสะ ภควโตสาวกสังโฆคือท่านเหล่านี้เองเนี่ยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอืมแล้วปุญญาเขตตังโลกัสสะท่านเหล่านี้แลจะเป็นบุญญาเขตเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่ไพบูลย์ที่สุดภายในภายในองค์ท่านผู้ใดมาบำเพ็ญมากน้อยได้ผลเป็นที่พอใจเหมือนกับเนื้อนาที่เป็น มีปุ๋ยเต็มอยู่ในเนื้อนาที่ดินดีปลูก สิ่งใดขึ้นมาก็ มีผล งอกงามไพบูลย์ขึ้นมาเป็น ดอกเป็นผลขึ้นมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ท่านผู้ใดวาน ทานการบริจาคลงไปถึงเนื้อนาบุญของโลกก็คือพระเจ้าประสงค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี้แล้วจะได้ผลเป็นที่พอใจ เป็นลำดับลำดาไปเหมือนกับเขาทำนา ที่มีปุ๋ย เต็มตัวอยู่ภายในนานั้นแล้วดอกผลก็เป็นที่พอใจของผู้ปลูกผู้หว่านลงไป นี่เขาได้เห็นพระเจ้าประสงค์เขาก็ยินดีแล้วพอใจแล้วเพราะพระเจ้าประสงค์เป็นเนื้อนาบุญไม่ใช่เนื้อนาบาปเนื้อนานรกอเวจีอย่างนั้นมีถมไปนะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญก็มีเป็นเนื้อนาบาปก็มีทุกวันนี้มันจะกลายเป็นเนื้อนาบาปมากยิ่งกว่าเนื้อนาบุญ มองเห็นพระจนจะมองดูกันไม่ได้แล้วนะเวลานี้เพราะฉะนั้นเราอยากให้เป็นเช่นนั้น มองเห็นกันให้เห็นด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นด้วยศีลด้วยธรรม ในการปฏิบัติดีของกันและกัน และการสนทนาปราศัยเรื่องอรรถเรื่องธรรมก็เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจเพิ่มกำลังจิตใจต่อกันและกันจากการ สนทนาปราศัยซึ่งกันและกันให้เป็นพระสงฆ์อย่างนั้นนะนี่แหละพระสงฆ์เหล่านี้จะเป็นเนื้อนาบุญของโลกตลอดไป คำว่าเนื้อนาบุญนี้ไม่เรียกว่าอากาลิโกเหมือนกันไม่มีการสถานที่เวลาเวลาขอขอให้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามบัตรธรรม นี่ก็แล้วกันนะ กิเลสอยู่ภายในจิตใจ นี่ แล้วธรรมก็อยู่ภายในจิตใจชำระกิเลสออกจากจิตใจ ด้วยอรรถด้วยธรรมชนิดเดียวกันเครื่องแก้กิเลสคือธรรมธรรมพระพุทธเจ้าแก้กิเลสในครั้งนั้นฉันใดครั้งธรรมสมัยปัจจุบันนี้ก็แก้กิเลสเช่นเดียวกันนั้นไม่ผิดแปลกจากกันจึงขอให้พากันนำธรรมนี้ไปปฏิบัติตนให้ดีด้านด้านจิตตภาวนาเป็นสำคัญมากนะ เรื่องจิตตภาวนานี่ขอให้ทุกๆท่านมีความใกล้ชิดสนิทติดพันกับสติให้ดี การภาวนาถือสติเป็นพื้นฐาน ถ้าสติไม่ดี ผลที่ได้ก็เลื่อนเลื่อนลอยลอยถ้าสติดีแล้วผลเข้มข้นเข้มข้นอยู่ภายใน สดชื่นสดชื่นมีรสมีชาติตลอดเวลาจิตที่ยังตั้งตัวไม่ได้ สติจับเข้าไปกับคำบริกรรม เพื่อเกาะเพื่อให้จิตเกาะคำบริกรรมสติติดแนบกันอยู่แล้วจะตั้งตัวได้เป็นความสงบเย็นใจนี่เมื่อตั้งตัวไปตลอดด้วยสติสตังแล้วความสงบนี่จะ มีความแน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นจนกลายเป็นสมาธิขึ้นมา สมาธิคือความแน่นหนามั่นคงของใจ สมถะคือความสงบของใจในขั้นเริ่มแรกโดยอาศัยจิตตภาวนามีสติเป็นพื้นฐานนำคำบริกรรมมาติดแนบกับตนกับใจของเราไม่คิดปรุงแต่งไปเรื่องใดความคิดความปรุงของจิตนั่นแหละเป็นทางของกิเลสมันไหลออกจากความคิดปรุงท่านว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาเป็นเครื่องหนุน ให้ ดันจิตออกมาให้อยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นอยากกี่ประเภทไม่มีประมาณ จากอวิชชาที่พาให้อยากสังขารก็คิดเพื่อความอยากความทะเยอทะยานไม่หยุดไม่ถอยนี่เรามีภาวนาอยู่ในจิตใจปิดช่องนี้ให้ดี อย่าให้สังขารของกิเลสนี้ออกให้เป็นสังขารของธรรมคือคำบริกรรมที่เรียกว่าสังขารของธรรมเป็นทางเบิกกว้างเพื่อมรรคผลนิพพานออก สติจิตจับให้ดี สติติดแนบอยู่กับตนท่านทั้งหลายอย่าไปคิดอดีตอนาคตที่ไหนยิ่งกว่าปัจจุบันระหว่างกิเลสกับจิตฟัดกันอยู่ภายในจิตใจนี้เอาตรงนี้เอาปัจจุบันมีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วจิตใจที่ยังมีความฟุ้งเฟ้อเหิมจะสงบลงได้ไม่สงสัยไม่พ้นจากสติไปได้สตินี้เป็นธรรมที่รุนแรงเป็นธรรมที่สำคัญมากที่สุดแม้กิเลสจะเป็นคลื่น เหมือนกับทะเลหลวงก็ตาม ก็ตามนะกิเลสนี้กั้นไว้ได้เช่นสังขารมันอยากคิดอยากปรุงดันออกมาดันออกมาเหมือนคลื่นทะเลหลวงแต่สตินี้ปิด ปิดช่องให้มันออกมันออกไม่ได้เมื่อมันออกไม่ได้กิเลสก็ทำงานไม่ได้แล้วไม่เผาหัวใจเรา เมื่อมันออกมาทำงานมันก็ไปกวนกับฟืนกับไฟมาเผาหัวใจเรา เมื่อสติกับคำบริกรรมติดกับจิตสำหรับผู้เริ่มบำเพ็ญนะ สติกับจิต กับคำบริกรรมติดกันแล้วสังขารอันนี้จะไม่เกิดเกิดไม่ได้เมื่อสังขารเกิดไม่ได้กิเลสก็เกิดไม่ได้ ถูกขังอยู่ภายในจิตใจที่เอาธรรมะกลั่นกรองจิตใจของเราให้มีความสะอาดผ่องใสเหมือนสารส้มแป้งลงในน้ำที่ ไม่สะอาด ให้สะอาดขึ้นมานี่จิตของเรามันขุ่นมัวไปด้วยกิเลสก็เอาสารส้มคือคำบริกรรมมีสติเป็นเครื่องกำกับบังคับเอาไว้แล้วจิตของเราจะเริ่มสงบ เมื่อไม่มีกิเลสตัวสังขารนี่ตัวสำคัญเข้ามากวนใจ แล้วจิตจะสงบเพราะคำบริกรรมนี้เป็นธรรมที่ระงับจิตที่ฟุ้งซ่านรำคาญให้สงบลงโดยถ่ายเดียว เนี่ยสติกับคำบริกรรมเจริญขึ้นมามากเท่าไหร่นี่เป็นธรรมที่ ระงับดับกิเลสทั้งหลายที่มันก่อควร แล้วจิตก็สงบลงสงบลงด้วยด้วยดีต่อไปนั้นก็จิตก็จากสงบนี้แล้วเป็นสมาธิขึ้นมาคือความแน่นหนามั่นคงของใจ ทีแรกมันอยากคิดอยากปรุงอยู่ตลอดเวลาเอาสังขารที่ว่า คำบริกรรมนี่เป็นสังขารฝ่ายธรรมระงับสังขารฝ่ายกิเลสที่มันจะออกไม่ให้ออก ดันกันไว้ต่อไปจิตก็สงบร่มเย็นขึ้นมาร่มเย็นขึ้นมานี่แหละใจเมื่อมีผู้อารักขาสติเป็นเครื่องอารักขาคำบริกรรมเป็นเครื่องอารักขาแล้วจิตจะสงบเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมาติดต่อสืบเนื่องโดยลำดับก็กลายเป็นจิตที่เป็นสมาธิแน่นหนามั่นคงขึ้นไปความคิดความปรุงทั้งหลายที่เคยคิดอยากคิดอยากปรุงแต่ก่อนที่ยังไม่ได้รากได้ฐานระงับดับไป สังขารเป็นสมุทัยเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วมีอำนาจที่จะระงับดับสังขารทั้งหลายที่อยากปรุงอยากแต่งนั้นนี่ไม่มี ในเวลาสมาธิมีความแน่นหนามั่นคง มีออกมาเล็กๆน้อยๆก็เป็นความรำคาญ ไม่อยากคิดอยากปรุงเพราะจิตเสวยความสงบเย็นใจอยู่นั้นพอแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่จิตเป็นสมาธิจึงมักติดสมาธิไม่อยากอยากออกทางด้านปัญญา อยู่ในสมาธิคือเอกคตาจิตเอกคตาลมมีอารมณ์อันเดียวเอกจิตมีจิตดวงเดียวรู้เด่นอยู่ อยู่เพียงเท่านี้อยู่ได้ทั้งวัน นั่งหรือเดินอยู่ที่ไหนได้สบายทั้งนั้นผู้มีจิตเป็นสมาธิ จึงไม่อยากคิดอยากปรุงนั่น แต่ก่อนความคิดปรุงนี้มันอยากที่สุดก่อควรที่สุดพอจิตมีความสงบแล้วก็ระงับความคิดทั้งหลายที่เป็น สมุทัยลงได้นี่อันหนึ่งนะพอจิตสงบลงไปเป็นสมาธิจะเป็นสมาธิขั้นใดก็ตามเป็นโอกาสที่เราจะได้พิจารณาทางด้านปัญญา จากสมาธิแล้วให้พิจารณาทางด้านปัญญาปัญญาคือความคลี่คลายพินิจพิจารณาในธาตุในขันธ์ของเขาของเราทั่วโลกดินแดนแยกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภัง แล้วแต่ใครจะมีความแยบคายในทางไหน อันนี้เป็นอุบายวิธีแต่ละแต่ละรายรายที่จะออกพิจารณาตัวเองทางด้านปัญญาเพราะปัญญานี้กว้างขวางมากแล้วแต่ใครจะพิจารณาทางด้านใดของปัญญาถนัดอะไรในสกลกายนี้มันถนัดอะไร ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงทั้งหมดนี้มันถนัดอะไร ให้พิจารณาหนังให้มากแล้วมันจะลุกลามกันไปหมดทั่วสารพางร่างกายทั้งของเขาของเรานั่นแหละ แล้วจิตจะค่อยคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นลงเข้ามาโดยลำดับดับภาระคือความหนักหน่วงถ่วงใจจากอุปทานก็เบาลงไปเบาลงไป นี้ปัญญาเราพิจารณาเรื่อย เวลาจิตเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการพิจารณาทางด้านปัญญาแล้วหย้อนเข้ามาสู่สมาธิ อบรมสมาธิให้แน่นหนามั่นคงอยู่ตามเดิมเข้าสู่ความสงบ นี่เรียกว่าพักงาน พักงานก็พักกับสมาธิหยุดงานไม่ยุ่งไม่คิดไม่ปรุงเรื่องราวอะไรทั้งหมดแม้ปัญญาก็ไม่ใช้เวลาเข้าสู่สมาธิเรียกว่าพักงาน ทีนี้พอจิตใจได้พักงานแล้วมีความสง่าผ่าเผยกระปี้กระเป๋าเต็มอยู่ภายในจิตนั่นแหละหมดเหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามว่างจากการจากงานทั้งหมดนี้จิตเสวยความสุขในสมาธิจากการพักงาน พอหลังจากนั้นจิตมีกำลังแล้วให้ออกก้าวเดินทางด้านปัญญาเวลาออกทางด้านปัญญาไม่ต้องห่วงสมาธิให้ตั้งหน้าตั้งตาทำปัญญาพิจารณาพิจารณาให้ด้วยความแยบคายใครจะแยบคายเลยทางใดทางใดให้พิจารณาซ้ำๆซากๆตลบหลายตลบทบทวนเหมือนเขาคราดนา คราดไปคราดมาจนกระทั่งมูลคราดมูลไถนั้นแหลกละเอียดควรแก่การปักดำแล้วเขาก็ปักดำ อันนี้การพิจารณาทางด้านปัญญาของเราก็เหมือนกันพิจารณาทบทวนหลายครั้งหลายหนอย่าว่าได้พิจารณาแล้วผ่านไปแล้วอย่าเอาอย่างนั้นมาใช้นะเอาความชำนาญเอาความคล่องแคล่วว่องไวในการพิจารณาเพื่อแก้ไขกิเลสเพราะคล่องแคล่วเท่าไรกิเลสจะค่อยเบาบางไปเบาบางไปเอานี่มาเป็นประมาณและเมื่อเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทางปัญญาให้ย้อนเข้ามาสู่สมาธิ และพิจารณาทางด้านปัญญา เกี่ยวกับเรื่องอสุภะอสุภังนี้พิสดารมากนะ ฝากไว้ ตั้งแต่เลื่อนต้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 นหรือหรือไม้ทั้งดุนเท่านั้นนะให้ท่านทั้งหลายนำไปเจรไนนำไปถาก นำไป เลื่อยไปใส่กบรบเดี่ยมเอาเองเจรไนเอาเองอยากทำเป็นอะไรอะไรจากไม้ท่อนนี้ก็ให้ไปทำเอง นี่ปัญญาบอกไว้กลางๆอย่างนี้แล้วจะแยกแยะไปทางไหนการพิจารณา ทางด้านปัญญานี้กว้างขวางมากนะใครมีนิสัยอย่างไรจะพิจารณาอนุสุภาสุปังเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูกมันเด่นในทางไหนพิจารณานั้นซ้ำๆซากๆแล้วกระจายไปอวัยวะทั้งหลาย จนกลายเป็นของเดียวอันเดียวกันหมดอสุภะสุปังสุขังอนิจจังอนัตตาอยู่ในนี้หมด แล้วมันก็ค่อยปล่อยไปปล่อยไปงานที่งานสำคัญมากนะ งานเรื่องร่างกายสำคัญมากทีเดียว เป็นงานที่หนัก เรียกว่างานตะลุมบอลกันอย่างหนักพอผ่านจากงานของร่างกายนี้แล้วเป็น มันกลายเป็นงานอัตโนมัติ คือความเพียรอัตโนมัติพิจารณาปล่อยวางส่วนร่างกาย เมื่อปล่อยวางส่วนร่างกายหมดแล้วมีแต่นามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพิจารณาต่อไปนี่ท่านทั้งหลายจะทราบเองเราพูดให้เพียง เป็นหัวข้อหัวข้อเท่านั้นที่เรื่องใหญ่ที่สุดคือเรื่อง พิจารณาทางด้านปัญญาเกี่ยวกับอสุภะสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาเอาให้คล่องตัวนะ ไปที่ไหนมองเห็นอะไรๆให้เป็นเหมือนกับเราเห็นตัวของเรา มองเห็นเนื้อเห็นเอ็นเห็นกระดูกมองข้างนอกข้างในเป็นเหมือนกันหมดนี่เรียกว่าชำนาญเข้าไปชำนาญเข้าไปเมื่อชำนาญเข้าไปแล้วจิตใจมันจะหดเข้าไปสู่ตัวเอง ในการพิจารณาอสุภะสุภัง เมื่อหดเข้าไปสู่ตัวสู่ตัวเองเห็นโทษของตัวเองที่วาดภาพต่างๆทั้งสุภะสุภังอสุภะสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาแล้วปล่อย อสุภะสุภังทุกขังอนิจจาภายนอกมาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรืออสุภะสุภังภายในเนี่ยพิจารณานี้ก็ค่อยดับลงไปตั้งอันนี้เป็นการฝึกซ้อมจากอสุภะ ส่วนหยาบคือร่างกายมาเป็นสุภะส่วนหยาบส่วนละเอียดเข้าสู่ร่างกาย ตั้งขึ้นมาพิจารณาแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตย้อนเข้ามาสู่จิตจิตเป็นอสุภะเองทั้งสุภะทั้งอสุภะทั้งอนิจจังทุกขังอนัตตาเองเมื่อจิตเข้ามาเป็นก็ปล่อยวางข้างนอกมาพิจารณาข้างในของตนเองนี่เรียกว่าปัญญาเมื่อละเอียดแล้วจะเข้ามาสู่ใจไม่ไปไหนนะเข้ามาสู่ใจรอบคอบหมดแล้วปล่อยวางที่นี่นั่นล่ะจากนั้นก็มีแต่นามธรรมล้วนๆพิจารณา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วเราก็ฝึกซ้อมมานี่แหละอสุภะอสุภังที่มันไหลเข้ามาสู่ใจแล้วให้มันช่ำชอง ให้คล่องแคล่วว่องไวสิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยดับไปรวดเร็วรวดเร็วตั้งขึ้นมาภาพต่างๆจะพิจารณาเป็นอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจาไม่ได้ไม่ทัน พอตั้งขึ้นมาแล้วดับตั้งขึ้นมาแล้วดับพิจารณาไม่ทันไม่ทันนี่เรียกว่ามันผ่านไปโดยลำดับอย่างนี้ให้พากันพิจารณาเมื่อจากนั้นแล้วจิตมันก็ว่างไปหมดนั่นแหละพอปล่อยอสุภะอสุภังอันนี้ภายนอกปล่อยอสุภะอสุภังภายในจิตก็ว่าง นี่แหละการปฏิบัติภาวนาขอให้ทุกๆท่านได้นำไปปฏิบัติทุกคนถ้าเดินตามนี้แล้วไม่ผิด ยังไงจะต้องเป็นผู้ทรงมรรคทรงผล ภายในจิตใจของเราขอให้เดินตามนี้เถิดการแสดงนี้ผมไม่สงสัยในการแสดงถูกต้องแม่นยำไปโดยตลอดเพราะได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วจึงขอให้พระลูกพระหลานนำไปปฏิบัติสนใจทางด้านจิตตภาวนามากกว่าสิ่งอื่นใด อย่าให้งานของโลกสงสารเข้ามาแค่เข้าวุ่นวายกับงานจิตตภาวนาของเราจะเสียไปได้อย่างง่ายดายเพราะงานของโลกสงสารคืองานของกิเลสมันละเอียดละออเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆมันเข้ามาเหยียบย่ำทำลายธรรมให้แหลกเหลวไปได้ถ้าผู้สติปัญญาไม่ทันเพราะฉะนั้นจึงบอกไว้ต้นตั้งแต่บัดนี้อย่ายุ่งกับงานของโลกมันจะคิดเรื่องโลกเรื่องสงสารอันใดปัดออกปัดออก นั่นเป็นงานวัฏวน งานเกิดงานตายกองกัน งานที่เราแก้สิ่งเหล่านี้เป็นงานวิวัตะที่จะสลัดปัดทิ้งความตายกองกันนี้ออกเป็นนิพพานขึ้นมาสดๆร้อนๆภายในจิตใจของผู้ปฏิบัตินะพากันตั้งอกตั้งใจอย่างนี้นี่ต่อไป เวลานี้มันจะไม่มีแล้วนะผู้ทรงมรรคทรงผลเพราะไม่มีผู้ปฏิบัติอ่านหนังสือก็อยู่ในคัมภีร์กลายเป็นหนอนแทะกระดาษไปหมดไม่มีใครสนใจจะนำมาปฏิบัติสุดท้ายก็เอาความรู้ที่เรียนมาจำมานั้นว่าเป็นมรรคเป็นผลเองทั้งๆที่ไม่เป็นมรรคเป็นผลและแก้กิเลสตัวเดียวก็ไม่ได้จากความจำอืมมันก็เหมาเอานั่นว่าเป็นมรรคเป็นผลเรียนได้ชั้นนั้นชั้นนี้ก็เอาชั้นนั้นชั้นนี้มาเป็นมรรคเป็นผลกิเลสไม่ถลอกปอกเปิกแม้แต่ตัวเดียว มันมาว่ากันลงๆแรงๆสำคัญกันลงแรงเท่านั้นเองแต่การปฏิบัตินี้พิจารณาไงมันรู้จริงๆรู้ภายในจิตใจดังที่แสดงมาแล้วเนี่ยจะเป็นสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกรู้จำเพาะจำเพาะเข้าไปโดยลำดับละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปนี่เรียกว่ารู้ความจริง รู้ความจำเป็นอย่างหนึ่งที่เราเรียนมาเป็นความจำนำเข้ามาปฏิบัติให้เป็นความจริงขึ้นมาถ้ามีแต่ความจำอย่างเดียวก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกลายเป็นนกขุนทองหรือกลายเป็นหนอนแทะกระดาษไปเลยเพราะไม่สนใจปฏิบัติถ้านำที่เราศึกษาเราเรียนมาแล้วมาปฏิบัติก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้วทรงมรรคทรงผลได้จากความจริงคือภาคปฏิบัตินี่แหละจึงขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้แล้วนำไปปฏิบัติให้สดๆร้อนๆทุกคนทุกองค์นะอย่าไปคิดเฉยชานะว่ามรรคผลนิพพานคือล้าสมัยไปแล้วตัวเองนั่นแหละตัวคือตัวล้าสมัยไปลบล้างมรรคผลนิพพานที่ศาสดาองค์เอกตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้วให้เป็นของคือของล้าสมัยเพราะเราหมดค่าหมดราคา สิ่งทั้งหลายกลายมันหมดค่าหมดราคาเหมือนเราเอา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเป็นเครื่องประดับประดับคนตาย ประดับอะไรมันก็ ประดับคนตายมีความหมายอะไรอันนี้คนตายทั้งเป็นพระตายทั้งเป็น ไม่มีความหมายในธรรมทั้งหลายแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรให้มากันจำหมดนะวันนี้พูดเพียงตอนนี้ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันเถิด